อีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกแค่เห็นมือก็คือรู้เลยว่าหล่อแน่ๆฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีนิดนึงเออเอออย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา เพราะวันนี้แฟนๆต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนขอร้องล่ะแม่ๆเธอคอมเมนต์กันเข้ามาสิว่าอยากเจอต้นศรัณย์หรือยังเพราะวันนี้นี่คือการไลฟ์แบบ public นะคะใครมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวฉันจะอ่านกันแบบสดๆเลยใครที่เรียกได้ว่าแบบเป็นแม่จริงๆเธอจะต้องแบบมาทำงานให้กับลูกเห็นแค่มือมีคนบอกว่าเห็นมือน้องต้นเราคือแบบเข่ามากเอาเป็นว่าเชื่อว่าแฟนๆก็คงอยากจะเจอแล้วแต่อย่าลืมค่ะวันนี้เรามีแฮชแท็กติดกันด้วยติดให้กับเรานะคะให้กับ Lab Society ค่ะกับแฮชแท็ก Lab Society X ต้นศรัณย์ Lab Society X ต้นศรัณย์แฟนๆนะตอนนี้หกร้อยยี่สิบกว่าท่านที่อยู่กับเรานะตอนนี้นะคะกรุณากดไลค์กดแชร์ไปบอกในกลุ่มด้อมไปบอกในกลุ่มบ้านว่าน้องต้นมาแล้วและน้องต้นวันนี้จะมาพร้อมกับสิทธิพิเศษรวมถึงแบบผลิตภัณฑ์ดีๆและวันนี้เรามีเกมมาแกล้งต้นด้วยแม่ๆต้องช่วยกันเพราะวันนี้เต็มที่กันอย่างแน่นอนพูดชื่อว่า Lab Society ชื่อนี้การันตีว่าไลฟ์นี้สนุกอย่างแน่นอนเอาเป็นว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ข้างๆดิฉันแล้วกับต้นศรัณย์อนันตเศรษฐกุล
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
โอ้ยไม่ไม่ต้องโยกตัวแล้วล่ะ
อ๋อละอ๋ออะไรครับ
เราเรามีเรามีกล้องเต็มแล้วเรามีกล้องเต็มแล้วเออเธอวันนี้เราแบบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สไป
รับบทเป็นแม่ค้าปะครับสวัสดีครับคิดถึงจังเลยเป็นไงบ้างอ่ะ
ได้ครับคิดถึง สบายดีครับผม
ช่วงนี้ไม่ได้เจอกันเลยนะคะสุขกายสบายดี
ใช่ สบายดีครับ
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้แบบเธอทักทายแม่แม่ด้วยความสดชื่นในวันนี้มาพร้อมกับฝน
ฝน
ใช่ว่าฝนเธอมาพร้อมกับฝนเลยให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจ
ครับผม
มองไปในกล้องกล้องกล้องแคบกล้องไหนดีคะกล้องนี้ไหมคะกล้องนี้ไหมคะกล้องนี้นะคะเธอเข้าไปแล้วแบบทักทายแม่แม่สักนิดหนึ่งถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ได้ครับ สวัสดีครับหม่ามี้ทุกคนนะครับผมก็ดีใจที่ได้เจอกันอีกผ่านทางออนไลน์นะครับผมก็วันนี้เนี่ยสนุกแน่นอนครับรับรับรองว่าเดี๋ยวเจอพวกเราสองคนนะครับก็อยากให้ดูกันจนจบนะครับผม
อืม นะ นี่เอาเป็นว่าแม่ๆอย่าลืมติดแฮชแท็กให้กับเรานะคะทุกทุก
ครับ
moment ได้เลยถามก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอัปเดตชีวิตซีแบบว่าเห็นแบบไปทริปมายังไม่เคยมีใครได้ถามสนุกไหมไปเกาหลีมา
สนุกมากครับ
หรอไปไปทำอะไรมาบ้างไหนเมาให้ฟังหน่อยสิ
ก็มีไปทำงานครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ไปทำงานแล้วก็มีเหมือนไปเจอแบบว่าคนที่เกาหลี
อ๋อ
ก็ไปเจอเพื่อนไปเจอแบบทีมงานอะไรต่างๆครับแล้วก็
อ่า
ผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยว
เฮ้ย
ใช่
อัปเดตสิแบบตอนไปเที่ยวสนุกไหมที่เกาหลีแบบช่วงนี้แบบน่าไปไหม
ช่วงนี้น่าไปมากครับเพราะใบไม้มันจะเปลี่ยนสี
เออ
แล้วก็เหมือนกับว่าอากาศเขาหนาวมาก
เออแต่
ใช่เมืองเขาก็เดินหน้าเดินมาก
ใช่ไหมแต่ที่เธอไปอ่ะรูปที่เธอลงได้ข่าวว่าแบบนั่นคือแบบแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เองอ่ะยังแสดงว่ามีรูปเก็บไว้เอาไปทำอะไรหรือเปล่าหรือว่ายังไงบอกได้ไหมหรือยังบอกไม่ได้
ใช่ <laughs> โอ้ยังมีรูปอีกเยอะเลยครับจะจะแบบว่าทยอยปล่อยออกมาให้ดู
เฮ้ย เอ อ ต้องติดตามต้องติดตามใน ไอ จี เนาะที่แบบพี่อยากเห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยมันต้องมีรูปมาให้แบบได้เห็นเยอะแน่ๆเลยถูกไหมเออ
อ่าใช่เดี๋ยวเราจะทยอยจะไม่ลงรูปที่ไทยแล้ว <laughs> ลงลงรูปที่เกาหลีแทน
<laughs> คือลงรูปที่เกาหลีได้ถึงปีหน้าเลยนะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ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 แต่ว่าอยากให้ติดตามอยากให้ติดตามแล้วไปเที่ยวมาแบบวัฒนธรรมที่นู่นเป็นยังไงบ้างแบบอาหารอร่อยไหมแบบเออถ้าต้องชวนไปเที่ยว
ใช่ครับ
ถ้าสมมติต้องชวนแฟนๆของ Lab Society ไปเที่ยวที่เกาหลีจะพาไปไหน
ผมเหรอครับ อันนี้เลยผมอยากพาทุกคนไปพระราชวังนะ
เฮ้ยเป็นแบบเจ้าหญิงเหรอต้องเป็นเจ้าพระพิเศษ
ใช่จะจะพาไปแต่งชุดฮันบกแล้วก็ไปถ่ายรูปเรียงกันเหมือนเป็นทัวร์
<laughs> เป็นแบบว่าสลันเอ่อ tourism อะไรอย่างงี้
ใช่แบบว่ามามาแบบว่าเหมือนกับใช่หมายหมายถึงว่าเหมือนกับว่าเราเราก็แต่งตัวแล้วก็เหมือนมีแบบ
เป็นไกด์เป็นไกด์ เออ
ถ่ายรูปด้วยกันนะ
อ่า
เป็นทีมงานทีมงาน
เฮ้ย ไม่แน่นะแฟนๆ ถ้าแบบมีคุณต้นศรัณย์ของเราไปเป็นไกด์อย่างนี้
ใช่
เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะดูอะไรก่อนดี ระหว่างบรรยากาศที่สวยงามของเกาหลีหรือว่าหน้าไกด์นะคะ
<laughs>
แบบนี่พูดเกาหลีได้ไหมคะ
ครับ
안 녕하 세 요
안 녕 하 세 요
อะไรเนี่ยจ๊ะ 안녕하세요
안녕하세요 저는ต้น입니다
โอ้
อันอะไรเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่ มันดูแบบลุคเรามันเกาหลีอยู่แล้ว
โอเค
รวมถึงแฟนๆค่ะอยากบอกเลยนะคะว่าผู้ชมทางบ้านของเราในวันนี้ แขกรับเชิญของเราปังขนาดนี้นะคะ เราไม่ได้มาเป็นแค่แบบทัวร์ชะโงกอะไรนะคะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยหนุ่มต้นของเราเนี่ยจะมีแบบว่าของพิเศษพิเศษมาให้ด้วยนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าเพียงแค่คุณนะคะ
ใช่
ร่วมทำกิจกรรมกับ Lab Society ค่ะ ร่วมซื้อสินค้าของเรานะคะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับเป็นผู้โชคดี ลุ้นรับโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นไปเลยจ้า
เย้
มีแค่ ห้า ท่านเท่านั้น ห้า รางวัลเท่านั้นที่เราจะมอบให้นะคะ
ครับ
โดยที่กิจกรรมของเราจะมีทั้งหมด สอง เซตด้วยกัน จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
ครับ
แต่บอกเลยว่าให้มันแบบ Exclusive ขอรูปหน่อยแม่ ขอแบบเซ็นให้เห็นเลยว่าแบบ
ขอรูปเหรอ
ห้า ใบนี้คือแบบเป็นแบบ Exclusive มากๆนี
เซ็นสดใช่ไหมเซ็นสดเลย
่ เซ็นสดๆเลยนี่
เออ
ให้พี่ต้นแบบ
ให้ดูก่อนได้ไหมให้เขาดูก่อน
ให้ดูก่อนไหมว่า ห้า รูปจะเป็นรูปยังไง
โอ้
ทีละรูปก็ได้พ่อ
โอเค
ไหนโชว์ซิ
แล้วก็กะจะแบบ
วันนี้แต่ละรูปคือแบบพรีเมียม
อืม
มากๆ เฉพาะแค่ Lab Society เท่านั้น ที่นี่เท่านั้นนะคะ เพียงรูปเท่านี้แล้วรูปเหล่านี้คือไม่มีซ้ำแล้วนะคะไม่ซ้ำนะคะ
จริง ใช่เพราะว่าเอาจริงนี้ถ่ายเหมือนแบบคาเฟ่ที่เกาหลีเลยนะที่พื้นหลังเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เออเออ
คล้ายๆเลยนะ
พอเห็นเธอไปคาเฟ่ที่เกาหลีคือหล่อมาก นี่คือประหนึ่งว่าแบบเห็นไหม
ครับ
Lab Society คิดไว้แล้วว่าแบบ วันนี้อยากให้แบบเป็นคาเฟ่ที่เกาหลี เออ
ครับ
ย้อนรอยย้อนรอยแต่นี้ถ่ายที่ไทยนะเดี๋ยวเรามาเซ็นกันดีก่ว่า
ใช
เรามาเซ็นกันดีกว่านี่นะคะอ่ะเซ็นทีละใบเลย
นะ
เดี๋ยวระหว่างที่คุณต้นศรัณย์เซ็นเนี่ยจะมาบอกกติกานะคะว่าทำอย่างไรนะคะ เพียงแค่คุณนะคะซื้อสินค้าของเรากับกิจกรรมในไลฟ์วันนี้ ย้ำว่ายิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้น ยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้น เพียงแค่คุณนะคะ ซื้อเซตของเรามีทั้งหมด สอง เซต เซตใดเซตหนึ่งเนี่ยก็มี ชื่อเอาไว้ลุ้นแล้วนะคะรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นห้ารางวัลของเรานะคะจะเป็นเซตไหนก็ได้ยิ่งซื้อไวยิ่งซื้อมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นนะคะเพราะหนึ่งเซตพรีเมียมของเราเนี่ยสามารถลุ้นรูปโพลารอยด์ได้หนึ่งใบนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างเริ่มที่เซตแรกเลยระหว่างที่ศรัณย์กำลังแบบถ่ายรูปเฮ้ยไหนดูซิไหนแบบโชว์ซีโชว์ซีเฮ้ยฉันชอบรูปนี้มาก
เสร็จแล้วครับ โห จริงผมผมนี่อยากเก็บไว้เองเลยนะเนี่ย
รูปนี้น่ารักมากเลยนะ
ใช่
รูปนี้น่ารักมากไหนลองทำทำทำตามรูปนี้สิทำตามรูปนี้
รูปนี้ด้วยรูปนี้สวยนะ
น่ารักปะ น่ารักมากอ่ะรูปต่อไปอ่ะโพสต่อไปโพสต่อไปอ่ะโพสโพสนี้อาจจะยากเพราะว่าเป็นผนังเป็นผนังเออเออเออเธอเธอไปเล่นกับต้นไม้ด้วยเหรอ
<laughs> เพราะต่อไปเพราะไหน ใช่ยืนยืน ใช่ไปไปแบบจ้าเอ๋อย่างงี้ต้นไม้มา
เธอไปโยกกิ่งไม้สิไปโยกกิ่งไม้โยก
ไม่เห็นเหรอ แล้วก็เนี่ยกินเลย
เราเธอไม่ต้องไม่ได้กินไม่ได้กินนะฮะ
เอาไม่ได้อะ โอเค
อยากได้ใช่ปะฉันว่าพวกเธอคืออยากได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแต่ละเซตเนี่ยจะมีสินค้าอะไรที่ตรงใจลูกค้าของ Lab Society แล้วก็ตรงใจลูกค้าของเราบ้างนะคะเซตแรก
ครับผม
เริ่มที่เซตแรกของเราค่ะมีทั้งหมดสินค้าทั้งหมดสองชิ้นเซตตรงนี้ใกล้ๆของสไปนะคะเริ่มที่ยาสีฟันโอล่ามัทฉะเมลอนค่ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของแบคทีเรียลดกลิ่นปากนะคะลมหายใจสดชื่นยาวนานเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปากแล้วก็ช่วยให้ฟันขาวขึ้นด้วยค่ะเพิ่มความมั่นใจได้เลยนะคะกับโอล่ามัทฉะเมลอนค่ะ
อืม เย
นี่
้
เซตนี้เซตแรกไม่ได้มาแค่ตัวผลิตภัณฑ์ของยาสีฟันโอล่ามัทฉะเมลอนเท่านั้นนะคะ
ครับ
ยังมีอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในนี้นะคะนั่นคือโกเน่ผลิตภัณฑ์เสริมภูมิต้านทานนะคะนี่เป็นโปรไบโอติกนะคะเสริมสมดุลระหว่างทางเดินอาหารลำไส้และก็ฟื้นฟูการทำงานของระบบทางเดินอาหารผิวพรรณสดใสภายในเซตนี้มอบไปเลยก็คือจะมีสอง
อืม อ่า
สอง เอ่อสองชิ้นนี้
สองชิ้น อ่า
อยู่ในเซตนะคะนี่สองชิ้นนี้อยู่ในเซตในมือของสไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าแบบเป็นเซตที่ดูแลตั้งแต่ช่องปาก
ใช่
ลามลงไปถึงแบบว่าเออลำตรงลำไส้เลยเออใช่ว่าลามลงไปแบบเป็นช่องเดียวกันไงเพราะว่าเรากินอาหารก็คือผ่านปาก
แล้ว เอาจริง ใช่
ใช่ไหมเรากินอาหารผ่านปากพอเข้าลงไปก็คือผ่านคอผ่านคอก็คือผ่านกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้
อืม อันนี้คือเอาใจคนชอบชาเขียวนะ
เฮ้ยทำถูกไหม
เป็น feel แบบว่าเหมือนกับว่าตื่นเช้าตื่นเช้ามาก็แบบพอแปรงฟันแล้วเหมือนได้กินเหมือนชาเขียวอ่ะเราต้องแบบ
เออ เออสดชื่น
เออแล้วแบบกลางคืนก็เอ้ยชาเขียวอีกแล้วชอบอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะถ้าสมมติว่าแบบศรัณย์อาณาจักรสกุลแบบแปรงสีฟันแปรงสีฟันแล้วแบบสดชื่นสดชื่นยังไง
ครับ <laughs>
ขอสดชื่นที่สุดสามสองหนึ่ง
แปรงฟันเหรอ
แปรงฟันแล้วสดชื่นแบบมันแบบมันสดชื่นยังไงเออ
ปกติผมก็จะแปรงเนี่ย
อุ้ย หน้ากระจกงี้หรอหน้ากระจกอันนี้สมมตินี้เป็นกระจกอันนี้เป็นกระจก
หน้ากระจกเลยแบบบางที ไม่ผมจะชอบจริงๆอ่ะบางทีเราชอบแบบเดินออกไปข้างนอกไงแบบเอามีไหม
เออ อมยาสีฟันเล่นแปรงไปเรื่อย
ผมก็เวลาเวลาผมแปรงฟันผมจะไม่ชอบอยู่ในห้องน้ำผมก็จะเดินไปเล่นแบบเดินเดินไปเดินไปแปรงฟัน
ๆเออ เออ
แล้วก็เข้ามา
อ๋อ
ค่อยนี้
แล้วสดชื่นยังไงสดชื่นแบบ
<laughs> นี่เหรอมันคือการแปรงฟันอย่างเงี้ยเหรอไม่มันก็แบบแปรงแบบ
เออมันคือแปรงสีฟัน เออ
happy ไง happy
เชื่อว่าตอนนี้แม่ๆแบบทำไมมันดุกดิกอะไรขนาดนี้ลูกเรามันดุกดิกมากนะคะแล้วก็ตัวอีกหนึ่งตัวนะคะที่มาอยู่ในเซตพร้อมกับโอล่านะคะนั่นก็คือโกเน่นะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มภูมิต้านทานค่ะนี่ก็จะมีแบบพวกไบโอติกนะคะแบบ
ครับ อ่า อืม
ช่วยในเรื่องของสมดุลทางระบบทางเดินอาหารด้วยนะคะ
ครับ นี่
ในเซตนี้ไม่พอนะจ๊ะเรายังมีนี่ถุงผ้ามอบให้ด้วยพร้อมตรงนี้มีเป็นเรียกได้ว่าเป็น
อ่า
photocard
ครับ
ของทาง Lab Society นี่เฉพาะแค่ Lab Society นะนี่พิมพ์แบบด้านหลังเป็น
อ๋อ
Lab Society เลยนี่
โอ้นี่เขาไปทำการ์ดมาด้วย
ใช่มอบให้เลยนี่คือเซตแรกของเราค่ะ ต่อมาเซตที่สองนี่เซตที่สองของเรานะคะเริ่มที่
เซตที่สองอ่ะ
แม็กโฟ Probiotic นะคะนี่ แม็กโฟ Probiotic ของเราตัวนี้นะคะ
อืม
จะเป็นเจลลี่โปรไบโอติกนะคะอร่อยทานง่ายมีประโยชน์สามารถตรงเข้าไปฟื้นฟูลำไส้โดยตรงอย่างมีประสิทธิภาพตัวนี้คือแบบว่าเป็นเจลลี่ก็คือแบบกินง่ายเออ
โห กินง่าย ก็คือเหมือนกับเรา
คืออยู่ในซองนี้เลย
เป็นคนชอบกินเยลลี่อยู่แล้วก็กินได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอโอ๊ย
ใช่ใช่ใช่แล้วมันก็มีประโยชน์ด้วยใช่ไหมครับ
เธอเป็นเด็กที่แบบลูกเธอเป็นเด็กมากๆอ่ะแบบว่าดุกดิกกินเยลลี่
อ้าว
ยังไงกินเยลลี่ยังไงกินมันกินเยลลี่ยังไง
กินเยลลี่ยังไงอีก
กินเยลลี่ยังไงแบบเออกินกินทีละกี่กี่เม็ดเวลากินเยลลี่
<laughs> อ่ะ จริงๆผมชอบกินเยลลี่อันเนี้ยที่เป็นเหมือนเมื่อก่อนเด็กๆเยลลี่หมีอะเยลลี่หมี
อ่า เอาเยลลี่หมี
ใช่
เออกิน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 ทีละกี่ตัว
มันจะแบบงึบงับงับแบบเพลินไงเพลินไงแต่พอถ้าสมมติว่าได้มากินเยลลี่นี้มันก็จะแบบเรากินเพลินไปด้วยเราก็ได้ประโยชน์ด้วย
กำงับ เออ
ก็คือแบบว่าสบาย
งำงำยังไงงำงำยังไง ตัวต่อมาที่อยู่ในเซตพร้อมเยลลี่ของเรานะคะพร้อมกับ แม็กโฟ Probiotic นะคะนั่นคือตัว
ครับ
Goster Apple Cider Vinegar
อ
Gummy นะคะนี่
ื ม
นี่ตัวนี้คือแบบว่าเป็นเป็นตัว gummy แบบเหมือนกันเออที่เรียกได้ว่าเรามาในรูปแบบของ
ครับ
Apple Cider ในรูปแบบของ gummy เคี้ยวง่ายรสชาติได้คุณประโยชน์ครบถ้วนเสริมสร้างวิตามิน
อ๋อ
บี สิบสอง นะคะสินค้าของเรานี่เรียกได้ว่าเป็นแบบวีแกนเออเป็นวีแกนนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าแฟนๆอยากแบบอยากให้แบบได้สองตัวนี้ไปเซตตัวนี้ไปนะคะเรียกได้ว่ารับไปเลยพร้อมกับนี่
อืม ครับ
เหมือนเหมือนกันถุงผ้า
ถุงผ้า โอ้
ถุงผ้านะจ๊ะแล้วก็มีตัวของ
โอ้ การ์ด
มอบให้ด้วยนี่คือเซตที่สองของเราค่ะ
ครับผม
บอกราคาดีกว่าบอกราคาดีกว่า
โอเค
ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เซตดีๆแบบนี้บอกเลยว่าราคาแบบหนึ่งแบบ มีเงิน ในเครือนี้มีคนถามด้วยว่าแบบสีผม สีผมคือมีคนบอกว่าดีมากเลยลูกสีผมลูกต้นคือดีมากใน
สีผม
inspire ยังไงสีสีผมสีนี้
สีผมครับก็เมื่อวานครับ
เฮ้ย
เหตุเกิดจากเมื่อวาน
เฮ้ยมาจากเมื่อวานเหรอสีนี้
เหตุเกิดจากเมื่อวานเลย
อะยังไง
คือตอนแรกมันเป็นสีทองอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็
เออ
ผมก็ไปเหมือนรอทันตัดผม
อ่ะทันชนิด
ใช่ใช่ทันชนิด
ทันทันชนิดริมเอ่อสิริธรรมนะคะ
ครับผมก็รอไปกับพี่เตงไปรอทันตัดผม
อ่า
แล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยลองไปหมักผมทำทรีทเมนต์ดูไหม
อืม
ก็ก็ลองไปทำดูสรุปออกมาได้เป็นสีนี้เลย
ฮะคือได้ลงสีปะ
ไม่ได้ลงสีก็คือเหมือนเอาเอาเอาแชมพูม่วง
คืออันนี้คือทำทรีทเมนต์แล้วก็คือได้สีนี้หรอ
สระสระด้วยแชมพูม่วงก็กลายเป็นสีนี้เลย
ก็คือดูดดูดสีสีแบบว่าสีเหลืองๆอ๋อมันก็จะเลยเหลือสีนี้
มันมันก็เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรอะพอหมักหมักไว้อะสีสีแชมพูม่วงก็ซึมเข้าแล้วกลายเป็นสีนี้เลย
เออ ความบังเอิญลูกเราหล่อมากเลย
<laughs>
นะฮะวันนี้เลยมีเกมมาเล่นกันซึ่งวันนี้จะเป็นเกมที่ใช้พละกำลัง
ครับ เฮ้ย
นะฮะ เรา
ยกน้ำหนักอะไรเงี้ยเหรอ
ยัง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 เล่นกีฬาได้อยู่ไหมฮะได้ข่าวว่าแบบช่วงนี้มีคนดูแลดีไงก็เลยแบบว่าเออนี่หรือเปล่าเลยไม่ต้องใช้กำลังหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ครับผมมาเลยครับอือหือ ใช้กำลังทุกวันครับ
เออ
<laughs>
เห็นไหมคู่เขามันดีไงก็เลยอันนี้หรือเปล่าวันนี้เราเลยมีเกมมาเล่นกับเกมนี้ค่ะสลัดสะบัดค่ะนี่
เฮ้ย ครับ
เกมนี้ง่ายๆพี่จะมี
ครับ
Post-it มาให้ให้หนูเนี่ยติดตามตัวของตัวเองอ่าโดยที่เราจะมีเพลงมาให้ให้เข้ากับจังหวะแล้วก็คือแบบต้องสลัดให้หลุด
ได้ครับ
โอเคปะ
อ๋อ โอเค
ต้องสลัดให้หลุดเราจะเล่นทั้งหมดสามรอบและแต่ละรอบก็มีบทลงโทษ
โอ้ยมีลงโทษด้วยเหรอ
มีลงโทษด้วยจ้าซึ่งแม่แม่เตรียมคิดบทลงโทษเลยนะจ๊ะเพราะทางทีมงานบอกว่าไปฟรีนะจ๊ะแม่ก็คือคอมเมนต์กันเดี๋ยวนี้คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ลงโทษหรอกไม่ได้ลงโทษ
อุ๊ยเธอคิดว่าวันนี้หม่ามีเธอจะช่วยเธอปะ
<laughs> ช่วยอยู่แล้วใช่ไหมครับ
วิเธอคิดว่าแบบ character หม่ามีเธอเป็นคนยังไงวะ
ใจดี
ใจดี
ใจดีน่ารัก
น่ารัก
ยอมลูก
ยอบ
<laughs>
แต่แต่แบบเรียกได้ว่าค่าตัวเธอหรือว่าค่าแบบค่าสินสอดเธอคือพุ่งมากเพราะเขาห่วงเธอมากเลยนะค่าสินสอดเธอแบบขึ้นแบบขึ้นมากเลยนะคะไม่รู้ว่าแบบ
จริงเหรอ ขึ้นตามเงินเฟ้อ
<laughs> ขึ้นตามราคาที่ดินนะคะ
<laughs> โอเค
มัมมี่ก็คือวันนี้เราจะใจดีกับลูกก็ได้แต่แต่ว่าถ้าความสนุกวันนี้เราก็คือต้องแกล้งลูกนิดหนึ่งนะคะ
อ่า
ขอ Post-it หน่อยค่ะ นี่มาเล่นกันสามรอบสามรอบรอบแรกเป็นคุณกุ๊กไก่
ครับ
รอบสองเป็นคุณหมีแล้วอันนี้ตัวอันตัวนี้ตัวอะไรดี
ครับ อันนี้เป็นหมีเปล่า
หมีตัวอะไรคะ ฮิปโป
ฮิปโปก็ได้
จริงเหรอหมีฮิปโป
หมีอ่ะ
อ่ะสักตัวหนึ่ง
ได้
นะคะเอาตัวไหนก่อนดี เหมือนเหมือนเล่นกับเด็กอนุบาลปะอ่ะตัวไหนก่อนดีครับ
เอา เอาหมี่ครับหมี่
เอาเอาน้องหมี เกมนี้น้องหมีของเราพี่จะให้หนูติดไปทั้งหมดนะคะสิบห้าแผ่น
โอ้เยอะจัง
แปะเลยแบบว่าแปะช่วยกัน
คือมันต้องหลุดหมดใช่ไหม
คืออย่างน้อยขอครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อ่ะหรือถ้าหลุดหมดก็คือได้นะฮะเอออ่ะมาเริ่มแปะแปะระหว่างแปะระหว่างแปะก็จะคุยกันไปด้วย
กาวนี้มันเหนียววะเนี่ยโอ้เหนียวอยู่นะ
ต้องต้องลุกไหมต้องลุกไหมเออแปะแปะเอ
ได้ได้ได้เอาละแปะเหรอ
อนะฮะ